ฟังมามันไม่ได้ป่วยเนาะมันอยู่ไม่ได้แถมยังเรื่องผู้หญิงอีกต่างหากมันหมดเลยอ่ะเข้าใจไหมทุกคนเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
คุณรู้ป่ะคุณศักดาอยู่ที่คำพูดคนเขาบอกผมคิดจะฆ่าตัวตายนะมาลือผมมีเมียน้อย
อืม
อืม
เขาอยู่เขาก็สนิทกับผู้หญิงไงเพราะเขาผู้หญิงอ่ะเข้าใจใช่ไหม
อืม อืม ครับ
เราผู้หญิงไทยผู้ชายมันก็ต้องไปแต่งกับไอ้ผู้ชายไทยผู้หญิงไทยผู้หญิงเขาก็ไปกินเหล้าสูบบุหรี่เขาก็ชอบไปกับผู้หญิงอ่ะอยู่ข้างนอกเขาไปกันเป็นคืนเป็นวันก็ไม่ได้สนใจอ่ะไปเป็นปกติอยู่ที่นั่นเขาไปลือกันทั้งวัดว่าคุณศักดามีเมียเนาะ
นั่น
ทำไมมันลามกอ่ะ ข้างนอกเขายังไม่ลือเลยเนาะ
ครับ
ถูกไหม เขาเป็นพฤติกรรมเป็นปกติแต่ก็ดีเหมือนกันเนาะพอโดนลือเขาเนาะตั้งกันนั้นเนาะชอบร้องเพลงอ่ะ และหาคนฟังอบรมก็ไปจ้องอะไรไหม รอลูกศิษย์ชวนไปร้องเพลงกูไม่สนหรอก ก็ใครไปไม่ได้นึกอะไรนะคนมันไม่นึกบางพจน์เพราะนั่นอย่าเป็นวิเคราะห์ เราถึงไม่เห็น วิบากของศีลข้อสี่5 คน
ครับ
อืม
5 คน
ประโยคนี้เด็ดมากครับ
อืม
เรื่องข่าวลือในนั้นจะทำให้สามีเราคิดจะสุยใจอ่ะ
อืมขนาดนั้น
อืม
ใช่ไหมเขาชีวิตเขามีคนเดียวเขาก็อ่อนกว่าเนาะ
อืม
เขามาเขาก็แย่แล้วเขาก็มีปม
ครับ ครับ
แต่คุณรู้ป่ะ ไม่มีสามีเรา เราทำอันนี้ไม่ได้เลยเขาเป็นฐานทุกอย่าง
อืม
ไม่อยู่คนนี้มาแทน
ครับ
เป็นฐานทั้งหมด
อืม
แล้วสาราณียธรรมเมืองพระศรีอานเรานะมันไม่มีผู้หญิงผู้ชาย
อืมมันพ้นเรื่องเพศ
เข้าใจไหมมันไม่มีผู้หญิง
นั่น
ไปแล้ว
ผู้ชาย
แหละครับ
พ้น
มันไม่มี
เข้าใจ
ไปแล้ว
เพศ
ตรงนี้
ครับ
บ้านเราบอลทูบีไม่มีเพศ
ใช่
ถูกไหม ไม่มีเพศ เหมือนเราก็โป๊ะโป๊ะมันนวดโอ้เสียดายโป๊ะคิดถึงโป๊ะมาก
อืม
ไพโรจน์เนาะ
ครับ
มันนวดนวดแต่หมายความว่ามันไม่มีเพศ แต่อย่าไปลองของเข้าใจไหมแต่มันจะรักกัน มันมีอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ศีลแห่งการตัดทอนการไม่บรรลุข้อสี่ ข้อสามเรื่องของเขาน้อยแต่ข้อศีลกระจายทั้งประเทศ
ต้องระมัดระวังมากๆ
อืม
มันทำให้คนบาปทั้งประเทศ
อ่าแล้วมันความแตกแยกไง
ผมไปสรุปว่า วัฒนธรรมสุวรรณภูมิที่แย่มากคือเพ่งโทษถือสาเตะตัดขาเจาะยางต้องจำผิด
ช่วยกัน
เป็นกลอนเลย
ช่วยกันช่วยกันเพราะอะไรไหมเพราะว่าหนึ่ง
ครบสี่
positive ป่วย
ครับ
ครับ
แต่ negative มีความสุขได้สมกิเลสทำไม negative เพราะเขาไม่สุข
ครับ
อืม
เขาทนเห็นคนสุขไม่ได้ นี่มันวิเคราะห์ออกมันเลยไม่มีพิษ
อืม
ก็เราเป็นคนเกิดมาเราสุขไง ตรงไหนไม่สุขไม่อยู่แต่ไม่ได้ติดอย่างนั้นเนาะมันก็สารานิยธรรมหกไง
อ่า
นั่นแหละหายแล้วบรรลุได้แล้วไม่ต้องถอนตะปูตัวนี้ให้ได้
ครับทุกวันนี้เอารอยยิ้มไปแจกพวกญาติธรรม
ถูกเพราะว่าไงไหมเพราะว่าจริงๆมันเป็นวิถีแต่ละคน ขนาดคนติดลูกศิษย์เราติดคุกนักโทษประหารเนาะเจอเรานี่ทะลุเลยเขาบอกไม่เจอคุณแม่ได้ไหม เขาจะละสัญชาติ
อืม
อืม
เพราะนั้นอาวุธที่ร้ายแรงในยุคกึ่งพุทธกาลคือผิดศีลข้อสี่
อืม
แล้วเป็นผิดแบบ negative
อ่า
แล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหนยัง negative ไม่บรรลุ ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่วัดพวกอยู่วัดก็อยู่วัดเนาะ
อืมครับ
แต่พวกจะมาทำก็ที่ลงมาเพราะว่ามันช่วยคนวงกว้าง มันเป็นบารมีของคุณแต่ละคน
ครับ
ถูกไหม มันไม่ใช่อยู่ไม่ได้ มันต้องเข้าใจบอกแล้วไง กรรมแต่ละคนมันเป็นทางของเขา ไม่มีใครรู้ใครเพราะนั้นอยากบรรลุเร็วไม่ต้องวิเคราะห์ใครเลยทำตัวแกรักอย่างเดียวแล้วก็รักทุกคน แค่นั้นแหละนี่ไง ก็รู้ว่าอยากได้ก็ไปเลยสิ แค่นี้เอง
ผมจะเอาเล่มนั้นด้วยครับ
ชัดเจนไหม
อ่า
ตอนนี้เกิดแล้ว
ไม่ไม่เอาตรงนี้ไปด้วย
เอาแล้วเนี่ย
เอาตรงนี้ไปด้วย
เอาตับเข้าไปแล้ว
ไม่เขาก็มีเขามีอยู่แล้วแต่มันเมาไงเพราะเขาอยู่ในเมาด้วยกันเข้าใจไหมมันออกแต่ส่วนตัวเนี่ยมันเป็นไอ้ด่างเลยไว
เออ อ่า
เพราะมันเป็นอย่างนี้มันผิดปกติตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อืม
เห็นใครตั้งแต่เล็กนะกอดกัดเข้าอีกถ้าหมั่นไส้เนาะ
อืม
ตอนหลังอ๋อ
หมั่นเขี้ยวอย่าบอกหมั่นไส้หมั่นเขี้ยว
มันเที่ยวมันเที่ยว จริงๆแต่ยุคนี้นะจะบอกให้นะ ไม่ต้องไปสนศีล มีรักเหนือรักอย่างเดียวศีลมันจะมีเองโดย
อืม
ครับ
อัตโนมัติ
เติมส่วนที่เราอยากจะหาคำอย่างเงี้ยมาลงให้กับเขารู้สึก
แค่นั้นเองคือ
ใช่เลยครับ
สรุปแล้วก็คือได้ฉลากจากพ่อแต่พ่อไม่ได้สอนในตัวนั้นนะ
ผมมาเอาสลากจากทางนี้ไปติดด้วยนะ
ถูกเอาไปเลยช่วยกันก็เมื่อกี้ตายังบอกเลยช่วยกันพร้อมจะช่วยแล้วถ้าพูดจริงเราก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆอยาก
ครับ
กตัญญูพ่อท่านแต่เอื้อมไม่ถึงไงเหมือนท่านก็มาช่วยรวมคนของพ่อท่านรักทุกคนพ่อท่านโอเคนะรักทุกคนก็นี่เท่ากับมาช่วยรวมพ่อท่านอีกผ่าน
ไปขยายรักเหนือรักให้
ไปขยายรัก
ครับไปขยาย
กระจายทั่ว
เหนือรัก
อีก
ประเทศ
อันจริงอะของพ่อท่าน
ระดับหนึ่ง ถูกตั้งเลยครับ
นั่นของพ่อท่านไม่ใช่ของเรา
พ่อท่านชื่ออะไร
ใช่เลย เออ
ใช่ไหมของพ่อท่าน
ท่านรักท่านรัก
เพียงแต่ว่าพ่อมาแปะสลักพ่อน่ะรู้หมด อันจริงที่ทำได้ทุกวันนี้คือได้ ตัวสลากจากพ่อนโยบายเกื้อรักคือ นโยบายสารานิยธรรมตัวนี้ได้จากพ่อเราได้มาสองเราถึงว่า เราต้องเอาทั้งสองอย่าง พระสังฆในหลวงพระราชดำรัสเนาะเริ่มต้นเนาะ ได้มาก็ไปทำศีลห้าเนาะแต่มันก็ยังทำแบบนั้นนะเนาะแบบทำ เอาอีก20 ปีมาเฝ้าพระสังฆราชพระสังฆราชสมเด็จพระญาณเนาะ
อืม
บอกให้ไปทำศีลห้าทั้งประเทศเซ็นด้วยนะ
อืม
เชิญผู้ว่านี่มีคน เชิญผู้ว่าอ่ะพอมันจบตรงนั้นไงก็ไปเจอพ่อให้สารานิยธรรม
อืมครับ
มันก็เลยเป็นนโยบายรักเหนือรัก พ่อนะเบอร์หนึ่ง
เป็นกระบวนการที่เรามาทำต่อไป
ถูก
เดี๋ยวเรา
ก็
จะ
เอาไปเลยของคุณน่ะไม่ใช่ก้าวตามมันมีอยู่แล้วเพียงแต่แปลกฉลากถูกไหมชัดเจน
ก้าวตาม
นะ
ของคุณก็ได้ตัวนั้นไง
นะ
อย่าเสียนะนี่ยกเสร็จนี่ชำนาญการสอนบรรลุ ของคุณเนี่ยได้เลยไหม มรรคองค์แปด
นะ
ครับ
เปิดกล่องดำแล้วก็สอนไม่ได้ แต่จริงๆ สอนจริงๆมันไม่ได้ แต่ความรักของเรามันเราจะสอนเขาไง แต่จริงๆยุคนี้ไม่ต้องสอนเลยรักอย่างเดียว แล้วเข้าใจไม่เข้าใจเขาพูดอะไรเข้าใจให้หมดนะเพราะคืนเราไปรับเข้ามาเราป่วยถูกไหมแค่นั้นล่ะไม่รู้ยุคนี้สำหรับนี่ว่าง่ายนะรักอย่างเดียว
จ้ะ อืม
คนมันแห้งรักเอาสังคมมันแห้งรัก แล้วแม้กระทั่งที่เขาพูดในกติกันในวัดเราก็ไม่ได้โกรธเขานะ
ครับ
จ้ะ
โถ เขาทุกข์
อืมอ่า
จำไว้เลย คนมีความสุขจะพูดโพสิทีฟรักคน
อืม
คนทุกข์จะนิกติไม่
อืม
อืม
รักคน
อืม
อืม
แต่เราไม่ควรว่าเขาเขาทุกข์เราต้องเมตตาเขา เพราะนั้นคนแต่ก่อนมันก็เมาไงแต่ตอนนี้คนอโศกทุกคนช่วยได้ช่วยหมด
อืม อืม
ถูกไหมพลิกนิดเดียวแล้วจะได้ไปช่วยพ่อพ่อก็แก่แล้วพ่อ
อืมเป็นครับ
เนื้อหาที่พูดนี่อยู่ตรงหน้าปกนี้หมดเลยครับ
ถูกเก่งใช่ไหมเพราะไงไม่อยากรู้ไหมทำไมมาหน้าปกหมด
ครับ
ทุนก็เพราะคนมันไม่อ่านหรอก
อืมอืม
คนในสังคม
อืม
ให้มันอ่านแค่นี้แกจะไปต่อไม่ต่อตรงนี้
อืม
อืม
จบ
อืม
จ้ะ
เพราะข้องใจรักเหนือรักคืออะไรก็ต้องเปิดข้างใน
ครับ หัวเชื้อเลยหัวเชื้อเลย
หมดเลยค่ะ ช่วยกัน
ครับจะได้ทำ
ตอนนี้เกิดแล้วจะบอกให้ตอนนี้มันจะไปมันติดนิดเดียวมันก็ไม่ไป ก็หนึ่งเขาโพสิทีฟสอง โถเนาะ ทุกคนก็หาที่ตัวเองที่ยืนเนาะแต่พอมันลงตัวนี้มันริ้วเลยนี่ก็ช่วยคนแบบนี้มาเลยคึกไง คือมันนิดเดียวเท่านั้นเนาะแต่มันก็นิดเดียวทั้งประเทศไงมันก็เลยส่ง อ่ะ
ต้องขอบคุณที่ช่วยบุกเบิกมาเป็นแนวทางให้เราเห็นรูปรอยเห็นรูปรอยติ๊ดมาปากช่องสักทีคุณหมอสีใบตองอยู่ไหมเนาะปั๊บเสมอ
ก็เห็นมาให้เห็นน่ะ
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมเดี๋ยวจะมาขอ
ก็ดีใจมันสายเดียวกันแหละเพียงแต่มันเป็นบันได แต่ไม่ได้เปรียบเทียบว่าขั้นไหนสูงกว่ากันเนาะ แต่มันร้อยเรียง มันป่วยกันทั้งประเทศเพราะอะไรเนี่ยบอกว่ารักกาย ก็ พิษก็คือความไม่รักกัน ยาก็คือรักกัน
อืม
คุณไม่ต้องไปกินยาง่ายใช่
ง่ายมากเลย
แล้วทุกปัญหาในโลกนี้ก็
จับประเด็นแม่นมาก
ปัญหาทั้งโลกมี
คือศีลห้าไม่ครบ
ครับ
เดียวแก้
ครับ
นะ
นี่แหละ
ได้ก็แก้ได้วิธีเดียว
ถามไม่ต้องไปถามเลยเพราะเนี่ยคือคนนี่พูดถึงว่ามันคนมันคลั่งเนาะเนี่ยป่วยเพราะคนมันคลั่งคนมันทุกข์เนาะ ปัญหาไม่มีอะไรเลยคุณไม่ต้องไปฟังเลยสรุปได้เลย ทั้งป่วยทั้งมีปัญหาศีลห้าไม่ครบจบแล้ว
อืม
อืมครับ
ใช่ไหม ถึงศีลห้าครบก็ป่วยเพราะมันไม่มีรัก
อืม
ถูกไหม แล้วก็ที่กัลยาณชนที่ศีลห้าครบในวัดที่เมาไม่ใช่วัดนี้นะที่พูดอย่าเข้าใจว่าวัดสันติอโศกเราไม่ได้รับผิดชอบแล้วก็พ่อเก็บวัดนี่หมายความวัด
เข้าใจครับ เข้าใจ
อืมทั่วไป
ทั่วไปที่เราต้องรับผิดชอบวัดทั้งหมด อยู่วัดก็ป่วยเพราะว่าตราบใดศีลห้ามันไม่ สารานิยธะโอวาปาติโมกข์ปิดชั่ว เนาะ
อืม
เราต้องปิดชั่วก่อนมันถึงจะศีลห้าครบ
อืม อืม
ปิดชั่วได้ก่อนถึงจะทำความดีได้คือรักเหนือรัก แล้วมันถึงจะเกิดจิตผ่องใสเมืองพระศรีอานได้จบโอวา
อืมอืม
และคำว่านักเหนือรักนี่มันหลุดออกมาตอนไหนครับเหมือนเพราะท่านตอนเข้าห้องส้วมออกมาหรือว่าตอนไหน
ตีไปหลด
คำว่ารักเหนือรักมันหลุดมาตอนไหน
อ๋อ ไม่ต้องหลุดเลยพอให้มามันก็เป็นตัวเราไง ถูกไหมล่ะ มันต้องทุกคนเห็นแก่ตัวถูกไหม
ครับ
ไอ้รักตัวแรกเป็นของพุทธเจ้าไงมันบริสุทธิ์ถูกไหมคะ
อืม อืม
อืม
เมื่อบริสุทธิ์รักเราเผลอๆเห็นแก่ตัวใช่ไหม
ครับ
พูดหน่อยก็โกรธจริงไหมนี่เห็นแก่ตัวไงตัวฉันโกรธ
อืมอืมอืม
เอารักพระเจ้ามาเหนือรักของตัวเอง
มาคุมไว้
อืม
ที่ยังเห็นแก่ตัวยังมี
เอารักที่
อืม
กิเลส
อยู่เหนือรัก
อืม
จริงๆ
ไปเป็น
รักแรก
อ่ะ
ลำดับไป
เป็นรักพระพุทธเจ้า
ปัญหาทั้งโลกการเจ็บป่วยทั้งโลกเนี่ยมันมี หนึ่งเดียว มีปัญหาเดียว โรคทุกโรคมันมีโรคเดียว
อืม อืม
เพราะนั้นวิธีรักษามันแก้ปัญหามีวิธีเดียวรักษาทุกโรคด้วยอย่างเดียว
อืม คือใจ
เพราะนั้น ที่แกป่วยแกมีปัญหาเพราะแกทำบาป
ครับ
ก็ปิดบาปไง
อืม
มือหนึ่งปิดบาป
อืม
มือหนึ่งศีลห้าแกต้องครบศีลไม่ครบช่วยไม่ได้ศีลห้าต้องครบปิดบาปอีกมือหนึ่งรักเป็นยาจบ ทั้งบรรลุทั้งรักษาทั้งแก้ปัญหาแค่นี้ สองมือจบบรรลุแล้ว
อืม
อืมเขาสรุปประเด็นแม่นมาก
ครับเอา
เขาถ่ายรูปอีกที
ก็เขียนหลักสูตรเอง
อันนี้เขาเรียกว่ามารับมารับ
อ่าถ่ายตอน
<coughs> รับปริญญา
มารับ
อ่าถ่าย
รับใบประกาศ
<laughs> พี่มอบ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย